นี่ทางเข้าสวนสนุก
รอบมารอบสองนั่นน่ะ
จันทบุรี
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำหน่อยนึง
ซ้ำสอง
สวยงามมากเลยค่ะ งานโรตารี่แฟร์จันทบุรี นี่เลยจ้า เสียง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 เข้ามาเยอะ อ่ะเดี๋ยวหันกลับตรงนี้ลูก <laughs> หันกลับหันกลับลูกเข้าไปเข้าไปได้ไม่สุดเพราะว่าเสียงดัง ของขายมากมายเลยจ้า ทางนั้นก็จะเป็นเวทีจัดงานมุมนู้น
เออไปฝั่งนั้นไม่เสร็จเลยนะ
ใช่ อันนี้ก็หมุนกลับให้ชม ของกินเยอะมาก คนก็เยอะของกินก็เยอะหาที่จอดรถก็ยาก ก็เลยเก็บคลิปฝากเพื่อนๆก่อน